จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนเลยยึดพ่อเธอแทน
เนี่ย
พ่อเลย
โอ้พ่อเลยเหรอ
เอาพ่อเลยรุ่นนี้เอาพ่อเลย
เอาพ่อเลยเหรอพี่
เอาก็พ่อเขาหล่ออะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บางทีเราอาจจะเอาพ่อนายก็ได้นะ
เฮ้ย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 พ่อเราจะมีแม่เราอยู่นะเว้ย
ไม่เป็นไร เรียกแม่สิลูก
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ไม่ใช่อะไรคะ แม่ แม่แม่ตกใจแม่ตกใจจ๋า
แม่เป็นคนจนลูกแม่จะร้องเพลงนี้ให้ฟัง มีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
ฮะไหนแม่ไอ้ตาหำอะ
เฮ้ย รู้ได้ไงว่าแม่เป็นผู้ชาย
เฮ้ยก็แบบแม่ไปเอาตูดพ่อ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการ อะไรอะไรอะไรก่อนสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการแกล้งคนอีกแล้ว ชอบจริงๆกับการแกล้งคนเนี่ยก็คลิปในวันนี้นะครับเราก็ยิมกันมาแกล้งคนในโซนฟรีตายเฮ้ยมันมันไม่ใช่โซนฟรีตายแล้วนะครับในปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกกันว่าย่านคนชิลนะครับคุณผู้ชมครับผมอะจะทำการปลอมตัวเป็นไก่ตัวละครแต่งตัวไอ้ไก่อะครับแล้วก็ทำการไปปั่นคนในเกมหรือว่าไปจีบสาวนั่นเองครับวันนี้มาดูกันเลยครับว่าสาวๆเนี่ยจะชอบคนแต่งตัวไอ้ไก่อย่างผมหรือเปล่านะครับแล้วก็แบบว่ามาพิสูจน์กันด้วยนะครับว่าคนแต่งตัวไก่ๆเนี่ยจะมีคนมาชอบหรือเปล่าไปดูเอฟ ชอบกูไหมโอเคผมเราก็ยิงการแปลงร่างเป็นไก่กันจงแปลงร่างก็แบบว่านะครับตอนนี้นะครับผมก็แปลงตัวเป็นไก่แล้วนะครับมาดูกันเลยครับว่าสาวๆเนี่ยจะชอบคนแต่งตัวไก่อย่างผมไหมไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์กันดูมาแล้ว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 มีคนเปิดไมค์ไหมเนี่ยทำไมมีแต่ไก่กันทั้งนั้นเลยอ่ะหุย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 อย่ามาตีหัวกูนะกูไม่อยากหัวโต มาดูนะครับว่าย่านคน
สวัสดีค่ะ
ย่านคน
สวัสดีค่ะ
ไหนวะไหนวะ คนไหนวะ คนนี้ปะวะคนนี้ปะเฮ้ยอย่ามาตีหัวกูดิใครพูดเมื่อกี้ ใครพูดอะ
อะไรครับพี่
เสียงเฮี้ยอะไรฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับได้ยินผมไหม เฮ้ยเฮ้ยผู้หญิงเขาไปไหนวะคนเมื่อกี้เขาพูดเขาไปไหนอะ โอ้ยเปิดเพลงโคตรชิลไว้อะครับวะ เป็นเชี่ยเนี่ย
คุยอะไรอ่ะ
มีควายอะไรอ่ะเฮีย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษพี่อย่าอัดตนผมเลยพี่พี่อย่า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 ผม
แฟนผมอยู่ข้างๆผมเนี่ย ผิวค้ำๆหน่อยครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะน่ากลัว
ใช่ครับพี่ พี่ครับพี่ โอ้ยอย่าพี่
เฮ้ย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 
พี่ครับพี่
ว้าย
โอ้พี่
ไปแล้วแม่งไอ้พวกสองหน่อพวกกระโปรงชิบหายทุกคนดูครับมันมาทำกันทำไมสองหน่อพวกนี้กูอยากให้ผมมากับเด็กแก๊งเลยเว้ยเจอปั่นกูเนี่ยผมมาคนเดียวถ้าใครอยากให้ผมนะครับมากับเด็กแก๊งก็ลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคน สวัสดีครับ
หืม
ผู้ชายเหรอครับ
ผู้หญิงมั้ง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผู้ชายเสียงน่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เลย
ผมเจอผู้ชายเสียงหวานว่ะแม่เราภูมิใจแล้วอ่ะ
เออกูมีถาม
เฮ้ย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 มีอะไรกันแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ เออขอโทษได้ไหมไม่ได้โอเค
โอ้ยหัวโตคู่แล้วอ่ะเขาเรียกว่าผมลิขิตแน่ๆเลย
โอ้ตายแล้วโอ้พี่โอ้โห
จีบ โคตรเสี่ยวไอ้โคตรเสี่ยว
เดี๋ยวอ่ะ เฮ้ยพี่หันตูดมาผมจะเอาตูดพี่ หันตูดมาพี่เสียวอ่ะพี่เสียวอ่ะ เสียวอ่ะพี่หันตูดมาพี่หันตูดมาหันตูดมาพี่เฮ้เฮ้พี่จะไปไหนพี่ว่าผมเสียวเหรอเฮ้ครับ พี่ผมเสียวตรงไหนพี่ฮะหันตูดมาพี่ พี่ผมชอบตูดพี่พี่จะไปไหนครับ
เออด้วยเจอคี
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ผมเจอเกย์ตามมากับผมอะช่วยผมด้วยสิ
ฮะ
ผมไปเจอเกย์มา
เก
ใช่ใช่ตามผมไม่ติดเลยอะโคตรน่ากลัวเลย
ไหนอ่ะ
คือเมื่อกี้ไอ้ชุดสีของท้องอะมันแบบมีแต่พูดว่าตูตูตูดใช่ใช่มีแต่พูดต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 ูดอะไรก็ไม่รู้อะน่ากลัวมากเลยอะ
นู่นหรอ อะไร หน่อยนะหน่อยนะตัวนี้พันหน่อยนะ
เออ เฮ้ยเธอช่วยเราหน่อยดิเธอ
อะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
เฮียมีคนช่วยผมแล้ว
นั่นน่ะไอ้บิลล่า
คนนั้นคนนั้นบอกว่าคุณอ่ะไปบอกตูดตูดอะไรพูดตูดตูด
เออใช่ใช่คุณจะมาหลอกลวงเขาไม่ได้
ผมมากับเขานะ
ใช่ใช่
เขา เขาไปจีบสาวใช่ป่ะแล้วก็แบบใส่มุกเสียวๆกูก็เลยบอกเสียว
มั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วคุณจะไปโกหกเขาดิ
ไอ้เหี้ยมุกล่อตีน
โคตรเสี่ยวไอ้เหี้ย
ตรงไหนอะเอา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 
อ่ะ เนี่ย
คุณเชื่อว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่เรื่องจริงคุณ
แล้วพี่จะตามผมทำไมเนี่ย
เอาผมมาฟ้องเนี่ยเรามาฟ้องเธอ
พี่สาวผมโดนแกพี่ช่วยผมด้วยผมโดน
ใครเกย์ผมไม่ใช่เกย์
พี่เขาน่ากลัวเขาตามผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย
ผมมีอะไรน่าพิรุธอ่ะ
พี่พี่ช่วยผมด้วย
ผมก็แค่ผู้เล่นใหม่อ่ะเพิ่งโหลดเกมนี้มา อืมเพลงนี้มาไม่ใช่ผมไม่ใช่นะครับใครเปิดเพลงนี่โอ้ย
พี่ไปเถอะพี่ผมผมกลัวพี่อ่ะผมกลัวพี่อ่ะ
โอ้ยอุกใจคักแน
ผมกลัว่พี่อ่ะ ไปกี่โมงจะไปกี่โมง
ไม่มีใครรับผู้เล่นใหม่อย่างผมเลยหรอ
พี่ถ้าพี่ยังไม่ไปนะผมจะเกย์พี่แล้วนะพี่พี่อยากโดนเกย์ปะ
เฮ้ยอย่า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 ไม่อย่า
พี่มามาหันหลังมาพี่มา
เอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าผมกลัวแล้วอย่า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 
มา มาพี่พี่หันหลังมา มาเร็วมา ขอตองหน่อยนะพี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆผมจะเกย์พี่พี่พี่อยู่นิ่งๆพี่นี่มาพี่ได้เวลาแล้วพี่เราเราจะต้องมาสมสำเร็จโลล่วงกันนะพี่
อย่าพี่สาวช่วยผมด้วย โอ้
แต่ลูกลวง แม่ต้องห่วงกล่อมลูกแต่รักเมื่อยังนอนเป แม่
สวัสดีครับ
เราเฝ้าโอละเฮกล่อมลูกน้อยตกเปคอหักตาย
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันหรอ
แม่ เราชอบยากันยุง
ใครมาปล่อยเด็กไว้แถวนี้เนี่ย
เก่งถูก หื
อะไรครับ
ทำอะไรกันอยู่หรอครับ
เก
ร้องเพลงครับ
อ๋อร้องเพลงเหรอครับร้องให้ฟังหน่อยครับสักเพลง
ได้ หากมีรถไฟบนฟ้า
โย่
ขาบนวิ่งไปทั่วสุริยะ
โย่ เอา
มันก็คงจะดีนะ
เดี๋ยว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 หนูร้องเพลงให้พี่เขาฟังก่อน
โย่ เอา
อ่ะอ่ะร้องเลยร้องเลย
เอาร้องเพลงให้ฟังหน่อยคร
เธอต้อังไปหรือยังที่ต้องมาโดบโดบด้วยกัน
บ
เธอต้องไปหรือยังที่ต้องมาเยสเยสด้วยกัน อยากสกิบิดีเธอทุกวัน
อ๋อ
ขอเป็นเกย์ได้ไหม
โย่
สกิบิดีไม่ไหว
กีบีดี
มาโดบโดบด้วยกันก็ได้ไหม
<laughs> โดบโดบอะไรอ่ะ
ร้องดีๆได้ไหม เจ็บเธอไม่ไหว มันอยู่ใน ตอนนี้พี่ชายหนูไปแล้วเดี๋ยวมาก่อน
อ้าว
มาเร็วตามมาตามมาเร็ว
นี่ผมกำลังฟังสาวสวยร้องเพลงอยู่
ไป มาลุมมาตองมาเจ็บระบบมาต้มหัวใจ
พี่ชาย สุดหล่อของหนู ไอ้ดำ
เฮ้ย
ไอ้ด
เฮ้ย รู้จักเราเหรอ
มีแฟน
เอาใหม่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 ไอเพลงจีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนเลยเย็ดพ่อเธอ
แม่ไม่มีแฟนนะอีแม่
โย่
แทนอะไรอย่างงี้หรอใช่ปะ
แม่ ไม่ได้
โย่
จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟน
จีบเธอไม่ได้ โย่
แม่ไม่อยากให้มีแฟน
พี่พี่ลองดีๆแล้วพี่ลองดีๆแล้วพี่จะไม่ปั่นละ
ผมอยากฟังเพลงพวกพี่อะครับร้องให้ผมฟังหน่อย
เพลงอะไรอะเพลง
จีบเธอไม่ได้อะไรเงี้ย
โอเคโอเค <coughs>
อยากให้มีแฟนก็จีบแม่เธอแทนเธอไม่ได้
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้จำได้แล้วจำได้ละ
โย่ โย่
จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนเลยจีบแม่เธอแทนแล้วไง
โย่
เธอ
ต่อ
แล้วไงต่อ
ไม่
แล้วไง
แม่ จะเป็นแฟนจีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนก็จีบแม่เธอ
ทำเหมือนเด็กน้อยเลย
ไม่ไม่สิไม่ไม่มันมัน อะไรวะ มันจำได้แต่ท่อนฮุกอะที่เหลือจำไม่ได้แล้วลืมเพราะว่าไม่ได้ฟัง
จีบเธอไม่ได้
โอมาอัพโอมามาอัพ
ไม่รู้อ่ะ
จีบเธอไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนเลยยึดพ่อเธอแทน
เนี่ย
พ่อเลย
โอ้พ่อเลยเหรอ
เอาพ่อเลยรุ่นนี้เอาพ่อเลย
เอาพ่อเลยเหรอพี่
เอาก็พ่อเขาหล่ออะ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บางทีเราอาจจะเอาพ่อนายก็ได้นะ
เฮ้ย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 พ่อเรายังมีแม่เราอยู่นะเว้ย
ไม่เป็นไร เรียกแม่สิลูก
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ไม่ใช่อะไรคะ
แม่
เลยแม่แม่ตกใจแม่ตกใจจ๋า
แม่เป็นคนจนลูกแม่จะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
แม่
มีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
ฮะไหนแม่ไหนจะหำอะ
วิ รู้ได้ไงว่าแม่เป็นผู้ชาย
ก็แบบแม่ไปเอาตูดพ่อ
เออไม่ได้ไม่เมียมีแฟนไป
ใช่จริงเหรอ แม่แปลงร่างเป็นผู้หญิงเลยแล้วแบบ
เหยียดหยอแม่
ไหนอะแม่อะ
หลอก
แม่ช่วยหน่อย
แม่
ไม่โชว์ไม่ได้เหรอลูกพอดีหำแม่ใหญ่หำแม่
อะไรอ่ะพูดอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไซส์
เอาอย่างเงี้ย
อะไรอะห้าเก้าเลยเหรอแม่
แม่ขอเออไม่ได้มีแฟนนะเอ็ดหยอแม่
ใช่แล้วหกเก้าเลย
หกเก้าเลยแม่โอ้แม่แล้วแม่เอากับพ่อยังไงอะ
บางทีมีโบอะเชื่อดิ
ตูดพ่อโบยเหรอแม่
ไม่ออก
พ่อโบเลย
เอ็น
พ่อขี้แตกไหมอะแม่ตาอะ
นี่เนี่ย
แล้วแม่ออกผมมายังไงเนี่ยแม่แม่คลอดผมมายังไงเนี่ย
จริงๆแล้ว แม่ควักเองตาตูดเลย
ผมออกมาจากตูดเหรอผมออกจากตูดแม่เหรอ แม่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 ครับตอนผมออกมาเนี่ยผมมีขี้ติดมาปะ
ไม่เหลือ
<laughs> ขี้ติดหัวผมใช่ไหมอันนี้คือขี้ติดหัวผมใช่ไหมอันนี้ขี้แปะหัวเลยเนี่ย
มาอ่อนนี่
ใช่ใช่ใช่
เอาแม่เอาขี้ออกหน่อย
อุ้ยแม่ขี้แตกอ่ะ
โอ้ไม่ได้ลูก
ขี้มันแปะหัวผมอะแม่ โหแม่
คน อุ้ยแม่ฉีดมิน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 ออกไปก่อนออกไปก่อนแม่ฉีด
โอ้ยแม่ฉี่แตกเหรอทำไมไม่ทุเรศจังวะ
ไม่จริงๆแล้วมันไม่ใช่น้ำฉี่แม่เว้ยจริงๆมันเป็นน้ำหวยแม่อะ
อ๋อแม่เอากับพ่อยังไงเนี่ย
แม่ ก็ยัดเข้าไป
ยัดเข้าไปตรงไหนอะ
พอดีแม่แบบยัดเข้าไปตรงตรงตรงตูดอะ
เหี้ยโคตรสุดเหรอแม่
ร้อนมันแพงกันไปมาลูก
แบบ
สุดยอดแม่
แบบ
แม่ไอ้ดำจะมีแฟนวะ
นู่นนู่นเห็นปะตรงเขานู่นคนเยอะมากเลย
ใช่เหรอแม่ ไอ้ตามอยากมีแฟนจริงนะแม่ถ้าไอ้ดำจะเอาแม่ได้ปะ
ตาย เฮ้ยบ้าหรือเปล่าแม่แม่มีคุยลูก
ผมก็พร้อมจะรับคนแม่อะ
จะมีความรักแป๊บ
<laughs> ครับ
ขอแค่แม่เสียงน่ารักก็พอแล้ว
เฮ้ยสมมติถ้าอยู่ในถ้าถ้าอยู่ในลิสต์นะจะจะแบนทันทีเลยจริงๆ
แม่ เออแบนแม่ก่อนเลยแบนแม่ก่อนเลยแม่โคตรทุเรศอ่ะ
ไม่
แบนแม่ก่อนเลยแม่โคตรทุเรศเลยตูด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 อะไรไม่รู้เอะไรไม่รู้
เอาไปแล้ว
ไม่ไม่มันมันคือแบบเออส่วนหนึ่งของร่างกายเราสามารถพูดได้อะไรเงี้ยไม่ทุเรศหรอก
โอเคแม่อันมาโมกหน่อยแม่แม่แม่
ฮะ
ผมขอวาร์ปแม่ได้ปะ
วับ
อยากได้วาร์ปแม่อะ
ทวิทวิตอะนะ
ครับแม่มีทวิตเหรอ
ไปนู่นนี่ ไปดูโน้ตจะ
แม่ผมขอจริงแม่
ไป
ผมอยากได้
ไอ้แม่ผมไม่โดนทอนบ้านน่ะ
แม่ผมอยากได้แม่ขอหน่อยครับ
แม่หนูอยากแม่หนูอยากมีแฟนนะหนูขอมีแฟนได้กี่คนนะแม่ แม่หนูมีแฟนได้กี่คนแม่เลือกเลยเดี๋ยวหนูหาให้ แม่หนูมีแฟนได้กี่คน
แม่นี่แม่งขยันออกรูปมายังวะ
แม่บอกด้วยนะมีแฟนได้กี่คน
จริงๆแล้วแม่ไม่มีทวิตหรอกแม่แค่พูดไปงั้นแหละ
เอาแล้วแม่เล่นอะไรอ่ะ
เอาคุยแม่ด้วยนะ
เฮ้ยอะไรนะ แม่ผมอยากรู้ว่า
อาบีครับ
ผมจะไปบอกเพื่อนว่าผมได้ทวิตแม่มาเนี่ย
กราบตีนแม่สามที
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่มีหรอกแค่พูดไปงั้นแหละพูดเราเก๊กเฉย
ไอจีแม่หน่อยฮะไหนครับแม่ได้ยัง
เหนื่อยแล้วขึ้นมา
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
แม่ เหมือนเลยอ่ะ
เฮ้ยแม่ขอบคุณครับก็แบบว่านะครับคลิปผมติดเหลืองแน่กับแม่คนนี้
ๆเอ้ย
แม่
แม่ของผมเนี่ยผมเจอแม่ตอนท้ายคลิปพอดี
แม่ขอสองร้อย แม่ไปเที่ยวกับเพื่อนเขาสองร้อยได้ไหมอ่ะ
มึงตีกูหาแม่งเหรอกูหัวโตใหญ่เกินขวาอยู่เหี้ยแล้วเนี่ยมึงไปไกลดิแม่คิดว่าแม่จะมีลูกกี่คน
สักหกสิบล้าน
วะก็เอาไว้ว่านะครับคุณผู้ชมครับมีใครชอบคลิปนี้ไหมในการปลอมตัวเป็นผู้เล่นใหม่ไปเจออะไรแปลกๆผมไม่เจออะไรวะ ไอ้เหี้ยคนเซนเซอร์ก็อย่าลืมเซนเซอร์ให้เยอะๆนะครับเดี๋ยวแม่งแบนเดี๋ยวแม่งบินถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับผมขอตัวไปแล้วนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าคุณครับเจอกันครับบ๊ายบายทุกคนครับ See
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描。
อะไร